สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนานนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาพักเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ การซ่อมบำรุงการรักษาเครื่องยนต์การประกอบเครื่องยนต์เราพักไปก่อนครับ วันนี้ผมจะพามา ดูดอกทุเรียนครับ สำหรับ คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ผมจะพามาเที่ยวชม ดูต้นทุเรียนครับ และดอกทุเรียนตอนนี้กำลังบานนะครับ หลังจากที่ ทุเรียนเนี่ยผมจะ มันจะมีดอก เริ่มออกดอก อย่างนี้ครับ เริ่มออกดอก ตอนเล็กๆนะครับ อันนี้มันเริ่มใหญ่แล้ว จนถึงตอนมัน บานนะครับ อันนี้คือดอกบานนะครับ มันจะใช้เวลาที่ผมคำนวณ มันประมาณเดือนกว่าๆครับ เดือนกับอีกยี่สิบวันนะครับ ที่ผม ได้ดูไว้ครับแล้ว ได้เช็คไว้ครับ ก็ เดือนกับอีกประมาณยี่สิบวันนะครับ นี่ครับมันก็ จะ ทุเรียนก็จะ บานครับรอบานหมดก่อนนะครับ อันนี้ ที่จริงอ่ะดอกทุเรียนตรงเนี้ย ต้องแต่งนะครับ แต่งออกเยอะ ได้ยิ่งดีอันนี้ผมไม่เยอะครับ พอดี พ่อผม ไว้ดอกทุเรียนเยอะครับ มันก็เลยออกเยอะแล้วมันทำให้กินแบ่ง มันแย่งอาหารกินนะครับ แย่งอาหารกันครับ ก็สำหรับทุเรียนนี้ก็ เป็นพืชที่ ดูแลยากพอสมควรนะครับ ต้องดูแลใจใส่ครับ สำหรับคนที่ จะทำสวนทุเรียนนะครับ ก็ ศึกษาดูเรื่อยๆได้นะครับ แต่มันเป็นทุเรียนที่ เปราะบางนะครับ อ่อนและเปราะบางครับ คือว่าโรคเข้าง่ายตายง่ายครับ ชาวสวนเขารู้ดีครับการทำทุเรียนนี่ เหมือนกับดูแลลูกเลยครับ มีใส่ปุ๋ยฉีดยา อย่างหน้าแล้งหน้าดอกนี้ก็ ให้น้ำครับ หน้าแล้งก็ รดน้ำ วันครับ อย่างไอพอ พอมันเป็นอย่างนี้ครับเขาเรียกดอกหางแย้นะครับ ก็ส่วนมากเขาจะนับจาก บานเสร็จ อย่างเงี้ยครับเป็นหางแย้คือว่า นับไปอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันครับ ทุเรียนก็จะ แก่และตัดได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้ก็ สี่เดือนนะครับสี่ สามสิบสองเดือนละสามสิบวัน สี่เดือน กว่าทุเรียนจะโตแล้วก็ แก่ กว่าจะโตจะแก่กว่าจะเก็บผลผลิตได้ครับ รวมแล้วก็ สี่เดือน หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ วันนะครับ ก็จะถึงเวลาของมันครับ ก็วันนี้ผมจะพามาเดินเที่ยวสวนนะครับ หลังจากผม ทำคลิป ซ่อมและบำรุงรถการประกอบรถ มาหลายคลิปแล้วผมก็ พา คุณผู้ชมทุกท่านมา ชม สวนครับสวนทุเรียน และการ และมาดูดอกทุเรียนบานนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ อันนี้ดอกนี้ยังไม่บานนะครับมันตูมอยู่ครับ ส่วนไอ้บานแล้วมันก็ จะเป็นอย่างนี้ครับ พอบานมันก็ร่วงครับ เกสรร่วงเยอะครับ นี่ครับ ก็มาชมธรรมชาติกันครับ ซึ่งคลิปผมก็ ทำหลายแบบครับคลิปของผม มีหมดครับ คลิป การประกอบเครื่องยนต์ซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ คลิปการทำสวน การทำ ทุเรียนครับ แล้วก็มีคลิปเที่ยวครับ ก็ผมก็จะทำคลิปเที่ยวครับ แต่ช่วงนี้เป็นโควิด ยังทำคลิปเที่ยวไม่ได้ครับ และก็ยังไม่มีกล้องนะครับ ต้องมีกล้องติดหมวกกันน็อก เพราะว่าผมจะทำคลิป ขี่รถเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เที่ยว ไอผมก็ เที่ยวมาหลายปีแล้วครับเที่ยวต่างจังหวัด อย่างไป เชียงคาน เมืองเลยภูกระดึงภูทับเบิกอะไรไปมาหมดนะครับเขาค้อ ไปมาหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใส่ใจนะครับว่าเอออยากจะทำคลิป พอดีผมมาอยู่ทำสวนนี้ผมก็ เออคิดขึ้นได้เอออยากลองทำคลิปดูครับเพื่อเป็นประโยชน์ หรือว่าให้คุณผู้ชมได้ดูอย่าง เพลิดเพลินนะครับ ก็รออีกนิดครับ ก็คลิปของผมมีหลายอย่างครับ มีทั้งคลิปการซ่อมรถการทำสวน การท่องเที่ยวครับ รอโควิด เริ่มหาย หรือว่าเริ่มเจือจาง หรือว่าคนเริ่มเลิกกลัว ก็ ผมก็จะเริ่ม ทำคลิปครับออกรถ กำลังเก็บเงินออกรถ จะได้ทำคลิปเที่ยวครับ เที่ยวไกลๆให้ ทุกคนได้ชมนะครับ โอเคครับ จากที่ผมได้พามาดูต้นทุเรียนแล้วก็ อืม พอแค่นี้ครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ผมแค่พามาดูดอกทุเรียนบานนะครับ ว่าดอกทุเรียนเป็น รูปแบบลักษณะยังไงนะครับ สำหรับคนที่ เคยเห็นหรือว่ารู้แล้วก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ผมถ่ายมาให้ดูสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็ ก่อนจะ จบคลิปหรือว่าจากกันไปก็ อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็มารอดูว่าคลิป หน้าผมจะมีอะไรมาเสนอใหม่นะครับ ก็ต้องขอ จบคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ